สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีกันนะครับ อย่างที่ผมได้เคยโพสต์เอาไว้แล้วในช่อง YouTube นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมีเรื่องมาเล่าหนึ่งเรื่อง หรือว่าถ้าคนอื่นมีเรื่องเล่า เรื่องผีเรื่องแปลกๆก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะฮะ เรามาเริ่มกันได้เลยฮะ เรื่องแรกนะครับ เกิดขึ้นที่ประเทศไทย ซึ่งเรื่องนี้ผมได้ไปหามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับเรื่องนี้นะครับมีอยู่ว่า นายคนหนึ่งนะครับเขาชื่อพี่ตีนะฮะพี่ตีเนี่ยเขาเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับเขาเนี่ยจะเข้าเมืองหลวงก็คือกรุงเทพมหานครบ่อยมากซึ่งเขามีเพื่อนอยู่ที่นั่นและเขาเนี่ยชอบที่จะไปถ่ายรูปตามจังหวัดต่างๆโดยที่เขาเนี่ยมากรุงเทพบ่อยเขาก็จะไปถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆในกรุงเทพบ่อยมากนะครับ ซึ่งสถานที่ที่เขาไปเนี่ยก็จะเป็นสะพานพระรามเก้า ห้างสรรพสินค้าต่างๆนานาเยอะแยะมากมายซึ่งครั้งเนี้ยเขาไปเนี่ยเขาไปจนชินครับเพราะว่าเขาไปบ่อยและครั้งนี้เนี่ยเขาไป เขาได้ไปถ่ายรูปที่สะพานพระรามเก้าครับ โดยการที่ถ่ายรูปลงไปที่สะพานมันจะสวยมากในตอนกลางคืนนะฮะ และพี่เขาบอกว่าตอนที่เขาไปถ่ายรูปเนี่ยเขาก็ได้ถ่ายรูปตามปกติของเขา และเขาก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับยืนอยู่บนสะพานนะฮะก็คือยืนเหมือนเขาเนี่ยแหละ และรูปร่างหน้าตาของผู้หญิงคนนั้น ดูแล้วสวยใส่แว่นและผิวพรรณดีมาก พี่ตีเนี่ยก็รู้สึกชอบขึ้นมานะครับเพราะว่าแบบรู้สึกว่าตรงสเปค เขาก็เลยเดินเข้าไปถามครับว่าชื่ออะไรว่าอยู่ที่ไหนแล้วจะกลับเมื่อไหร่มืดแล้วอะไรประมาณนี้ถามแบบตามปกติครับเขาก็คุยกันได้สักพักหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าจะกลับหรือยังเดี๋ยวพี่ไปส่ง ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ตอบมาว่าอ๋อไปส่งหนูหน่อยก็ดีเพราะว่าหอหนูเนี่ยมันอยู่ลึกมันอยู่ทางเปี่ยวมันน่ากลัว ก็โอเคพี่ตีก็อาอาสาไปส่งครับ และก็ขึ้นรถไปแล้วก็ไปจอดที่หน้าหอพักแห่งหนึ่ง และจังหวะที่ผู้หญิง กำลังจะเดินลงรถนะฮะพี่ตีก็เดินลงรถเช่นเดียวกันเพื่อที่จะอ้อมไปเปิดประตูให้ผู้หญิงคนนั้น ก็เลยเดินอ้อมไปเปิดให้และผู้หญิงก็ลุกออกมาตามออกจากรถตามปกตินะครับและพี่ตีด้วยความที่รู้สึกชอบและก็ คุยกันสนุก เขาจึงชวนผู้หญิงคนนี้นะครับ ไปกินข้าวกันในวันพรุ่งนี้นะฮะ ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบรับคำชวนของพี่ตีครับ แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้เวลาสี่โมงเนี่ยมารับหนูหน่อย ที่นี่แหละที่หอพักนี้ หรือว่าขึ้นไปที่ห้องหนูเลยก็ได้ ห้องหนึ่งหนึ่งห้า พี่ตีก็ด้วยความที่ดีใจนะครับ เพราะว่ามาเมืองหลวงเนี่ยก็ไม่เคยเจอผู้หญิง ไม่เคยมีแฟน และอันนี้อาจจะเป็นโอกาส แล้วก็เป็นผู้หญิงที่สวยด้วย เขาก็เลยตอบตกลงว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารับ แล้วก็จะขึ้นไปเคาะห้องหนึ่งหนึ่งห้า และวันต่อมาครับ พี่ตีก็ได้เข้าไปในห้อง เข้าไปที่หอนี้ และก็จะต้องไปที่ห้องหนึ่งหนึ่งห้าเพื่อไปหาผู้หญิงคนนี้ แต่หอนี้ครับมันต้องใช้คีย์การ์ดเพื่อที่จะเข้าไปในหอ และเขาไม่มีคีย์การ์ด เขาก็เลยไปถาม reception หรือว่าตรงเคาน์เตอร์นะครับ คนที่ดูแลหอบอกว่าเออจะมาหาเพื่อนครับ เพื่อนห้องอยู่หนึ่งหนึ่งห้า reception ก็ทำหน้าแปลกๆ แล้วก็บอกว่าห้องอะไรนะหนึ่งหนึ่งห้าเหรอน้อง ชัวร์หรือเปล่า ด้วยความที่แน่นอนครับจำไม่ผิดแน่ๆ เขาก็เลยบอกว่าใช่อยู่ห้องหนึ่งหนึ่งห้าครับ เป็นผู้หญิง และพี่เขาก็บอกมันไม่มีมันไม่ใช่นะ ผมว่ามันไม่น่าใช่ ก็เลยเถียงกันอยู่สักพักใหญ่ ด้วยความรำคาญของพี่เคาน์เตอร์ หรือพี่ที่เฝ้าหอ เขาก็เลยบอกว่าอ่านเมื่อวานน้องมาส่งใช่ไหม เห็นรถน้องอยู่ น้องมาส่งกี่โมงนะ เขาก็บอกประมาณ สี่ห้า ทุ่มครับ เขาก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดให้ดู หาจนเจอครับ เวลาสี่ทุ่มห้าสิบห้านาที เห็นรถของพี่ตีมาจอดหน้าหอพัก และพี่ตีก็ลุกออกมาจากรถ และก็วิ่งอ้อมรถมาเพื่อที่จะเปิดประตู แต่ปรากฏว่า สิ่งที่พี่ตีเห็นในกล้องวงจรปิดคือ ไม่มีใครอยู่ในรถ และตอนที่พี่ตีเปิดประตู ก็ไม่มีใครเดินออกมาจากรถ ทำให้พี่ตีนั้นแปลกใจเป็นอย่างมาก และเรื่องนี้ก็จบลงแบบปริศนา ถ้าท่านผู้ชมมีเรื่องราวสยองขวัญ เรื่องหลอนหรือเรื่องแปลกๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ และผมจะนำเอาเรื่องของท่านผู้ชมมาเล่าในรายการแบบนี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าหากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ